พลังงานไม่มีสะดุดครับไดนาโมปั่นไฟ XYLON ST 5 กิโลวัตต์ครับกำลังแรง 5 กิโลวัตต์ใช้งานต่อเนื่องครับ แข็งแกร่งทนทานเหมาะกับทุกงานหนักครับ ต้องมีติดบ้านนะครับ ขนส่งปลอดภัยบรรจุในลังไม้นะครับ มีมิเตอร์วัดกระแสไฟแม่นยำครับ เหมาะสำหรับโรงงานร้านค้าและก็งานเกษตรครับ สั่งซื้อวันนี้เลยพร้อมรับประกันจากซัพพลายเออร์ครับท่านครับ นี่คือไดนาโมปั่นไฟนะครับ XYLON ST 5 กิโลวัตต์ครับ พลังงานเสถียรรองรับทุกงานหนักครับท่านครับ พลังงานเต็มกำลังนะครับคือ 5 กิโลวัตต์ รองรับการใช้งานไฟฟ้า 220 โวลต์ได้อย่างเสถียรเหมาะสำหรับต่อเข้ากับเครื่องยนต์หรือมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ให้กำลังไฟแรงและต่อเนื่องนะครับ แข็งแกร่งทนทานใช้งานได้ยาวนานครับ ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงนะครับ ออกแบบมาให้ทนทานต่อการใช้งานหนัก พร้อมฉนวนกันไฟระดับคลาส B นะครับ มิเตอร์วัดกระแสไฟนะครับ ติดตั้งมิเตอร์วัดกระแสไฟฟ้าในตัวนะครับ ให้คุณตรวจสอบการทำงานได้อย่างแม่นยำนะครับ ที่สำคัญก็ขนส่งสะดวกปลอดภัยนะครับ บรรจุมาในลังไม้แข็งแรงป้องกันความเสียหายระหว่างการขนส่งครับท่านครับ ชุดนี้นะครับ อุปกรณ์นี้เหมาะสำหรับงานเกษตรกรรมครับ โรงงานขนาดเล็ก ร้านค้า และก็สถานที่ที่ต้องการไฟฟ้าสำรองนะครับ สั่งเลยเพื่อให้พลังงานของคุณไม่มีสะดุดนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว